สวัสดีค่ะ เอฟ เอฟ Channel in ภูเก็ตค่ะ F ค่ะ F F ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูสองคนจะพาไปไหนคะลูก
ป่าตองค่ะ
แล้วก็ แล้วก็ที่ไหนอีกคะ
กะตะกะรน
โอเค
ค่ะ
เราจะพารอบดูรอบเมืองเลยนะว่า ว่าช่วงโควิดนี้
คนจะน้อย
จะ คนจะน้อยขนาดไหนนะคะ ไปกันเลยโชเฟอร์ของเรา ไปค่ะ หาดกะตะกะรนแล้วก็ป่าตอง
อืม
ตอนนี้ถึงหาดกะตะนะคะ ฮะปะตรงนี้คือกะตะนะคะ กะตะเงียบมากๆ ทั้งสองข้างทางโรงแรมนี่ปิดไปไปหลายเลยอะ ไปหลายโรงแรมเลย ร้านค้าร้านอาหารปิดเหลืออยู่ประมาณ หนึ่งถึงสองร้านเท่านั้นที่เปิดอยู่นะคะ น่าสงสารมากเลยอ่ะ ตรงนี้ที่จริงคือ คนเยอะ
นักท่องเที่ยวเยอะแยะ
นักท่องเที่ยวเยอะมาก นี่คือร้านปิด
ซีวิตอ๋อนี่ก็ปิดโรงแรม
โรงแรมนี้ก็ปิดนะ โรงแรมปิดหมดเลยอ่ะ ร้านอาหาร <laughs> ร้านอาหารปิด
กลับไป
<laughs> อืม ดู ดูความเงียบเหงา เงียบสงัด เงียบสนิท น่าสงสารจังเลย เมื่อไหร่จะกลับกันมาคะ นักท่องเที่ยว
บอกลูกเขา
<laughs> นักท่องเที่ยวขามาได้แล้วค่ะ
โควิด
ภูเก็ตเหงาจังเลยค่ะ
โควิด โควิด โควิด
กะตะปามรีสอร์ทก็ปิด
โอ้สวย
สวย
สวยทั้งนั้นเลย
ใช
โค่วิด
นี่ดูนะคะ เป็นแถวยาวนี่คือ
โควิด
คือทั้งทั้งหมดปิดหมดเลย เศร้าใจจังเลย
มันเปิดอัน
ดู ดูความปิด <laughs> ดูความปิดนะคะ
ดูมันปิด
ดูความปิดตลอด
มีบริการอยู่อะ
ตลอดระยะเส้นทางนี้ประมาณกี่กิโลอะปะแถวนี้ จาก
หนึ่งกิโลกว่า
จากนู่นถึงตรงจุดนี้นะคะหนึ่งกิโลกว่า ร้านก็จะเห็นเงียบๆปิดหมดเกลี้ยงไม่มีเหลือเลยอ่ะ โอ้โห หมดจริงๆค่ะ น่าสงสารมากเลย ให้เราพามาให้ดูวิว ดูวิว
เยอะกัน
ความ
น่าจะสี
อ่า
ไม่รู้
เงียบเหงาขนาดไหนนะคะมามา
What do you mean?
นี่ก็ปิด สงสารที่สุดเลยค่ะ
ทำไมปิดหมดเลยอะคะ
อ๋ออันนี้เปิด
ไม่มีลูกค้าค่ะ
อ่ะนี่อันนี้เปิดอยู่
สวยมากนะทะเลนะเดี๋ยวพาไปดูทะเลป่าตองพาไปดูทะเลป่าตองด้วยเพราะว่า
เราลงไปได้เหรอ
โอ้ยดูน้ำสวยที่สุด
อยากว่ายนะแต่ว่าว่ายไม่ได้
โอ้โห
เมื่อก่อน
อื
นักท่องเที่ยวเต็มหมด
อ
นักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะเมื่อก่อน
ตอนนี้ก็ยังเยอะอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไหนป้าเต็งขับให้ดีๆค่ะจ้ะ นี่ดูนี่คือคนไทย
ใช่เหรอ
คนไทย
เขาลงไปเล่นน้ำกันเยอะจัง โอ้
สวยมากเลยนะน้ำสวยมากทะเลสวยจัง
สวยมาก
ว้าว
ของจริงสวยกว่าในรูป
ใช่ค่ะของจริงสวยมากเลย
ของจริงไม่สวยกว่าในรูปอีก
คนบางตา นะคะไปเดี๋ยวพาไปเที่ยว ป่าตอง
คนคนก็เยอะอยู่นี่
แค่นี้ไม่เยอะลุงเมื่อก่อนนี่เต็มหมดเลย
ใช่เมื่อก่อนนี่เต็ม
ไม่เยอะเหรอคะ
ไม่เยอะค่ะ
เดินจนจะไม่มีที่เดินเหรอคะ
นอนเต็มหมดละคนนะ นี่ฝรั่งนี่ที่หลงเหลืออยู่นี่น่าจะอยู่ที่เมืองไทยแล้วนะ
อืม
เห็นไหมสวยเนาะ
อืม
สวยจังอ่ะ
สวยมาก
โอเคพอแค่นี้ก่อน
ข้างหลังสีเข้มแล้วก็ข้างหน้าสีอ่อนแล้วก็สีขาวแล้วก็สีเหลือง
สวยสุดๆพอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวพาไปดูป่าตองอีก นะคะ
เราไปดูที่
ไป ไปดูหาดป่าตองกันต่อ
ลงไป ไอศครีมด้วยอ่ะ
เปิดเสียง ตองตองตอง
ต้องต้องต้องคืออะไรอ่ะ
นี่คือทั้งสองข้างทาง
เนี่ย
สองข้างทางคือปิดหมดเลยเงียบสงัดเงียบสนิท
สมัย
เงียบมาก
มีช้างด้วย
เห็นไหมคะ นี่สองข้างทางนี่คือโรงแรมบังกะโลโรงแรมบังกะโลนี่คือเงียบหมดเลยอ่ะ
อืม
เงียบแบบ โอ้มีลูกค้าอยู่สองคนนะ
ของ
ร้าน
ร้าน
ร้านค้า
ร้านนั้นยังเปิดอยู่ไหมอ่ะ
เห็นแล้วเศร้าใจอ่ะเนาะ
หาดกระดุน
อันนี้คือหาดกะรนเรามาต่อกันที่
โอ้มีกระตะแล้วก็ต้องมีกระดุน
กะรนอยู่ใกล้กันนิดเดียว
ใช่
โอ้ตรงนี้ดูทะเลไม่เห็นเพราะว่าเนินมันจะสูงหน่อย แต่ให้ดูความเงียบของถนนนะคะเห็นไหมคะ
เนี่ยมาไอ้ ติมมาอยู่แถวนี้
ดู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  ร้านค้า เงียบถนนโล่ง คิดดูความโล่งของถนนนี่ดูเลยอ่ะ ด้านหลังเราก็ไม่มีรถ <laughs> ด้านหน้าเราก็มีอยู่แค่นี้คิดดู โอ้ my god
จะร้องจริงๆด้วย
โอ้ my god โอ้ สุดๆของความเงียบ ว่าทำไมเขาย้ายกลับถิ่นฐานบ้านเกิดกันหมด เพราะว่ามันเงียบมาก เงียบมากจน จนเศร้าใจ นี่เห็นไหมรถเพิ่งผ่านไปหนึ่งคัน สวยจังเลย ท้องฟ้าสดใส มาค่ะ นี่คือป่าตอง ร้านค้า โรงแรม แถวป่าตอง อันนี้ไม่ยังยังไม่ใช่ อันนี้พอเพิ่งจะเริ่มเข้าใช่ไหมป้าจ๊ะ
อืม
โอ้ เงียบกรุบกริบ ทั้งสองข้างทาง ปิดหมดเลย นี่คือป่าตอง สภาพป่าตองณวันนี้ วันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ถูกสิ
เอ้ย สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
อยู่ปีที่แล้วอยู่
เออ ยังอยู่ปีที่แล้วอยู่เลย ดูความเงียบสงัด
เงียบสงัด
อ่าดู
หรือเงียบสงบ
เงียบสงบ เงียบสงัด
สงัด
เงียบจนน่ากลัว เหมือนกันเลยกับกระตากกระรนเมื่อกี้นะคะ
ถึงยังอ่ะถึงยังอ่ะ
เงียบกริบเลยเดี๋ยวพาไปดูหน้าหาด
ถึงแล้วเหรอ ถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงแล้วถึงแล้ว
yes
ดูเห็นไหมคะ เงียบมาก ไม่มีรถ โรงแรมปิดหมดเลย โรงแรมปิด
ปิดจริงๆด้วย
เกลี้ยงเลยอ่ะ ปิดจริงๆอะดิ
อ้าวเขาเขียนอยู่นี่ปิดชั่วคราว ปิดชั่วคราวเลยเหรอ
ปิดชั่วคราว รอลูกค้าค่ะ
ไม่ไม่ใช่ ว้าว
ไปเดี๋ยวไปดูหน้าหาดไปดูหน้าหาด
วันนี้ภูสวยจังเลย
ปิดหมดเลยร้านอาหา
อืมไม่มีคนเลยเอานั่นน่ะมีคนอยู่นะมีคนอยู่สามคน
ร มีสามคน
อืม
อ่า
มีนั่งกินอยู่สามโต๊ะ เด็กหนึ่งโต๊ะแล้วนะ เด็กหนึ่งโต๊ะผู้ใหญ่สองโต๊ะ
นี่คือหน้าหาดป่าตอง หน้าหาดป่าตอง
คนทำไม
ที่จริงคนเต็มหมด
คนน้อยเนาะกินเลยไป
อันนี้ไม่มีเลย
ไปกินเลยมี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 คน
ไป โอ้ยสวยจริง โอ้
My God
ไปเดี๋ยวพาไปจอดรถ พาไปดูน้ำโอ้ยสวย นะมามามาไปดูน้ำไปดูน้ำ
ไปดูกัน ทะเลน้ำทะเล
ไปดูน้ำทะเลดูน้ำทะเล
จอจอไหม
อืม มาค่ะ ถึงป่าตองแล้ว ร้อนมาก สวยมาก หาดทรายขาวมาก ยังมีฝรั่งหลงเหลืออยู่ น่าจะหลงเหลือจาก กลับประเทศไม่ได้ หรือไม่ก็มีภรรยาไทย อืม สวย ขาว เนอะ ร้อนไหมคะ
ไปนั่งได้ไหม เข้าเซเว่น ระวัง
อืม ตอนนี้เงียบมากค่ะ
มาหนูว่าเออหาดกระโดดสวยกว่า
อ๋อ ทะเลสวยมาก
หาดกระโดดสวยกว่า
นี่คือป่าตอง ป่าตองบีช นะ
ตรงนั้นมันกินนะ
โอ้ยไปได้ทุเรียนมาให้ดูสิ มาดูสิคะทุเรียนของเพื่อนไหม ไหนคะ อ่า
ทุเรียน มองเห็นเหรอคะ
เห็นค่ะ ทะเลสวย แล้วก็กลับบ้านกันนะคะ ดูความเงียบอีกสักครั้งหนึ่ง กลับบ้านกันดีกว่าค่ะ พามาชม บรรยากาศช่วงโควิดสิบเก้า บายบายค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตาม บายบาย สวัสดีค่ะ